สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับกล่องดำ Cyber The Series นะครับผมวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับVirtual Port นะครับ Virtual Port นี่คืออะไรนะผมเกี่ยวกันไงกับการ Hacking นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ Virtual Port เนี่ยคือพอร์ตที่เกี่ยวกับซอฟต์แวร์แอปพลิเคชันบนคอมพิวเตอร์ Network นะครับบางครั้งเนี่ยเราอาจจะเรียกพอร์ตเหล่านี้ว่า TCP/IP port ก็ได้นะผม โดยหมายเลขของพอร์ตเหล่านี้ก็จะมีตัวเลขเฉพาะที่แตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับแอปพลิเคชันที่เรากำลังใช้งานอยู่หรือ ขึ้นอยู่กับบริการที่เรากำลังใช้งานอยู่บน Network นะครับ สมมุติว่าเราต้องการใช้บริการหรือ service ของแอปพลิเคชันหนึ่งบน Network นะครับ โดยแอปพลิเคชันตัวนี้ก็จะบอกกับคุณว่า ถ้าคุณต้องการใช้งานบริการแอปพลิเคชันนี้นะ คุณต้องไปใช้พอร์ตหมายเลขอันนี้นะ ด้วยโปรโตคอลนี้นะ ลองนึกภาพตามนะครับ สมมุติว่าคอมพิวเตอร์ของคุณเนี่ยกำลังเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตผ่านสายเคเบิล โดยมี IP address หรือ MAC address เป็นสิ่งที่ระบุตัวตนของคุณบนเครือข่าย Network นะครับ นอกจากนี้อีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือหมายเลขของพอร์ตนะครับผมหรือ port number นะครับสำหรับแอปพลิเคชันหรือ service ที่คุณกำลังใช้บริการอยู่นะครับผม เพราะการมี virtual port คุณสามารถใช้บริการ service ต่างๆ หรือแม้กระทั่งรันแอปพลิเคชันหลาย ๆ อย่างในเวลาเดียวกันได้นะครับ ก็ลองนึกภาพนะผมว่ามีเส้นทางใหญ่ ๆ อยู่เส้นหนึ่งนะผม โดยเส้นทางนี้เป็นเส้นทางเดียวที่เชื่อมต่อระหว่างจุด A และจุด B นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นทางบก ทางน้ำ ทางอากาศนะครับ สมมุติว่าคุณต้องการส่งของจากจุด B ไปจุด A โดยบนเส้นทางนี้นะครับผมก็จะมีบริการขนส่งหลายระดับนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทาง รถ ทางรถตู้ ทางเครื่องบินนะครับผม ถ้าคุณต้องการส่งของจาก B ไป A เนี่ยด้วยเครื่องบินเนี่ยคุณก็ต้องใช้บริการเครื่องบินที่จอดอยู่ที่ terminal หมายเลข 23 เท่านั้นนะครับผม เพราะว่าเครื่องบินที่จอดอยู่ที่ terminal หมายเลข 23 เนี่ยก็คือเครื่องบินที่รับส่งของจาก B ไป A เท่านั้นนะครับผม กรณีเดียวกันนะผม รถแท็กซี่ รถตู้ก็ใช้คอนเซปต์เดียวกันนะครับผม ซึ่งจะมีบางกรณีเท่านั้นนะผมที่หมายเลขของพอร์ตเนี่ยสำหรับการให้บริการเนี่ยอาจจะมีมากกว่า 1 พอร์ตนะครับผมหรืออาจจะมีมากกว่า 1 หมายเลขนะครับ สมมุติในเหตุการณ์จริงเนี่ยคุณต้องการใช้งานแอปพลิเคชันอย่างหนึ่งในการส่งข้อมูลจากเครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณเนี่ยไปยังเครื่องคอมพิวเตอร์ที่อยู่ปลายทางนะครับ แพ็กเกจหรือข้อมูลของคุณเนี่ยจะต้องมีข้อมูลที่สำคัญอยู่ 3 อย่างด้วยกันนะครับผม เพื่อให้การรับส่งข้อมูลนั้นเกิดขึ้นได้นะครับผม 3 สิ่งนั้นก็คือ IP address นะครับผมแล้วก็ MAC address แล้วก็หมายเลขพอร์ตที่เกี่ยวข้องกับแอปพลิเคชันนั้นๆ หรือบริการนั้นๆ ที่คุณกำลังใช้งานอยู่นะครับ ซึ่ง Virtual Port เนี่ยมีด้วยกันทั้งหมดอยู่ 65,535 หมายเลขนะครับผม โดยแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มใหญ่ๆด้วยกันนะครับผม นั่นก็คือ well known port นะครับผม แล้วก็กลุ่มที่ 2 คือ register port นะครับ แล้วก็ dynamic หรือ private port นะครับสำหรับหมายเลขพอร์ตที่เราควรรู้และควรจำเนี่ย ก็จะอยู่ในหมวดของ well known port นะครับ ซึ่งหมายเลขพอร์ตเหล่านี้เนี่ยเราควรจำนะครับผม มันก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะผมก็เป็นการแนะนำข้อมูลเกี่ยวกับ Virtual Port นะครับผม เพราะว่า Virtual Port เหล่านี้เนี่ยบางทีมันมีช่องโหว่ที่ทำให้เราสามารถแฮ็กเข้าไปในระบบได้นะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยชอบใจคอนเทนต์ของกล่องดำ Cyber The Series เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ